สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าเช้า สวัสดีเช้าเช้า แม่เปิดไฟแล้วหนูทำตาหยีอะ แม่เปิดไฟหนูก็ทำตาหยีอะ อืมวันนี้น้อง น้องนาเดียมารีวิวชุดอะไรคะ นี่ค่ะ น้องนาเดียมารีวิวชุดนี่ค่ะ ชุดแนวออกญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ อืมสีฟ้า รูปรถ สีฟ้า น่ารัก แม่ชอบให้ใส่ชุดแบบนี้เพราะอะไร อุ้มง่ายดี <laughs> อุ้มง่ายดี แล้วหนูก็มีอะไร เท้าหูกระต่ายคะ มันก็มีถุงเท้าหูกระต่ายคะ ถุงเท้าหูกระต่าย ถุงเท้ากระต่ายน่ารักน่ารัก อืม นี่ เฮ้ย แก้มตุ๋ยแล้วใช่ไหมคะ แก้มหนูมันตุ๋ยแล้วใช่ไหมคะ อืม แก้มหนูตุยตุยแล้วใช่ไหมคะ อืม น้องนาเดียมาทักทายลุงป้าน้าอา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเช้าเช้า เช้าเช้าแบบนี้ เช้าเช้าแบบนี้ วันนี้อากาศเย็นสบาย เมื่อคืนฝนตก วันนี้อากาศเย็นสบาย อืม อายิ้มหน่อยเร็ว อายิ้มหน่อยเร็ว อายิ้มหน่อยเร็วหนู อายิ้มหน่อยเร็วเร็วหน่อยเร็ว เอ้ยยิ้มเนี่ย อายิ้มหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็ว อายิ้มหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็ว <laughs> หวายขวัญมา ชื่อชื่อขวัญมาลูกขวัญมาขวัญมาขวัญมา ขวัญมาขวัญมาขวัญมา เอาขวัญมาขวัญมาขวัญมา อายิ้ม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 อุ้ยเต้าแก้ม เป็นเต้าแก้มมาเหรอยายบอก เป็นเต้าแก้มแล้วเหรอ หืม อายิ้ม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  อายิ้ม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  อืม อายิ้ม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 หรือหิวอะไรเนี่ยอ้าปาก อ้าปากหิวเหรอ อ้าปากหิวเหรอ อืม อ่ะยิ้ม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 หน่อยเร็ว อืม เออหิวเหรอ น้องหิวเหรอ น้องหิวเหรอ อือฮึ ให้ ให้ โอ้ย ง่วง ง่วงเหรอหนูตื่นแต่เช้าง่วงง่วงเหรอ หนูตื่นแต่เช้าหนูเลยง่วงเหรอ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตาม ความสดใสของน้องนาเดียนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว